วันนี้นะคะเราก็จะไปเที่ยวกัน เราจะไปเที่ยวกันที่พัทยานะคะเอ่อวันนี้เนี่ย เราก็มีตัวป่วนมาด้วยก็คือ แดม เห็นไหมเอ่ยเนโกะนั่นเอง เนโกะลูก ที่พักไม่ให้เอาสัตว์เลี้ยงเข้าไปด้วยนะคะ เราก็เลยต้องหาโรงแรมที่จะเอ่อ ให้น้องเนโกะเนี่ยเข้าไปพักนะคะ ก็คือที่เนี่ยเนี่ยจะดูแลครบครันเลยทั้งในเรื่องอาหารอะไรอย่างเงี้ยก็คือเราแจ้งเขาได้เลยว่าเราอ่ะให้อาหารตอนกี่โมงอะไรประมาณนี้นะคะเนโกะนะคะเนโกะเนี่ยจะทานบาร์ฟนะคะ ก็คือ อาหารดิบอืมคราวนี้เนี่ยทางโรงแรมเขาก็เลยแจ้งว่าถ้าน้องทานเนี่ยก็คือให้แพ็คมานะคะพลอยก็แพ็คมาเราให้น้องอยู่หนึ่งคืนเนาะก็คือตอนนี้สักประมาณเก้าโมงครึ่งแล้วโรงแรมเนี่ยเปิดประมาณสิบโมงค่ะแล้วก็ในช่วงรับส่งน้องเนี่ยสักประมาณช่วงสิบโมงถึงหนึ่งทุ่มนะคะเราก็เตรียมอาหารของเราเนี่ยมาด้วยเตรียมห้องน้ำมาด้วยนะคะโดยห้องที่ปอยเลือกไว้เนี่ยเป็นเอ่อห้องเอ่อ standard นะคะราคาเนี่ยต่อคืนเนี่ยก็คือสามร้อยห้าสิบบาทต่อคืนอยู่ได้ประมาณ หนึ่งถึงสอง ตัวนะคะในเรื่องของโรงแรมที่นี่เนี่ยเขาก็มีการตรวจเช็คในเรื่องของเบื้องต้นเนาะช่วงนี้เนี่ยไข้หัดแมวไข้หัดแมวเนี่ยกำลังระบาดมากเลยนะคะด้วยความที่ว่าตอนแรกเนี่ยเราก็เออกลัวเหมือนกันว่าเออลูกเราจะติดไหมแต่ว่าก็คือเนโกะเนี่ย วัคซีนครบนะคะตอนนี้ก็คือห้าเดือนแล้ววัคซีนครบแล้วรอฉีดอีกทีเนี่ยปีหน้าแต่คราวเนี้ย เราก็เลยรู้สึกว่าเอ้ยเราจะมั่นใจในตัวโรงแรมได้ไหมเราก็เลยทักเออเฟซเฟซบุ๊กนะคะไปหาเขาอีกทีนึงใน Messenger เนาะเขาก็บอกว่าเอ่อตัวโรงแรมเขาเนี่ยเขามีการทำความสะอาดเอ่อถ้าน้องเข้ามาเนี่ยทำความสะอาดก่อนที่น้องจะเข้าแล้วก็ถ้าน้องออกเนี่ยก็มีการทำความสะอาดด้วยก็คือไม่ต้องห่วงในส่วนตรงนี้เลยนะคะอ่าแล้วก็เดี๋ยวโรงแรมเนี่ยเป็นยังไงเนี่ยเดี๋ยวเราไปถึงแล้วเราถ่ายให้ดูกันค่ะ มาโรงแรมค่ะ ลุกมา ฮะ อุ้มลงมา ฉันมาทำอะไรที่นี่
โอ้
ได้ไหม เนโกะออกมาก่อนไหมลูก
ไป
เก๋อ่ะ โอ้ย ไปเที่ยวแล้วนะ พรุ่งนี้เย็นมารับ อันนี้รับได้ถึงกี่โมงคะ อ่าได้ถึงหนึ่งทุ่มค่ะ ไปลูกไป มีกล้องด้วย ตื่นเต้นตื่นเต้น นะคะ เอาเนโกะเขาไปฝากแล้ว แล้วทีนี้ทางโรงแรมเนี่ยเขาก็มีเอ่อแอปนะคะที่สามารถพูดคุยแล้วก็ดูลูกเราได้ตลอดเวลาเลย ไฮเทคมากๆเลยนะ อ่ะ ลองดูนี่เนโกะทำอะไรอยู่ นิโก้ ตอนนี้นะคะก็เราก็อยู่โรงแรมกันเนาะ ความคิดถึงลูกสาวก็เลยเอ้ยเปิดกล้องดูที่โรงแรมเขาให้เอ่อดาวน์โหลดแอปนะคะ ลูกสาวยังนอนอยู่เลยอะ กินอิ่ม เดินเล่นบนสะพานด้วย
ไม่รู้เขาพกมาหรือเปล่า
เดี๋ยวเจอกันนะ เดี๋ยวเจอกันนะ เดี๋ยวมีไปรับนะ มารับแล้วค่ะ เอ้ย ลูกสาวเมิน จะวิ่งเข้ากรงอย่างเดียวเลยโอ้
แล้ว ไออาหารเม็ดอะ
นี่นี่อยู่ในอยู่ในถุง รับแล้วค่ะ มามาไปไหนมา
ขี้ตาเต็ม ร้องไห้
ดูแลมาดีมากนะที่เนี่ยยกยกนิ้วให้เลย ดูแลดีมากจริงๆ ไนโก้
ตาโอ้ขี้ตาเต็ม
โอ้ยปะ ไปกลับบ้านกัน เดี๋ยวพามาใหม่
ไหน